เสียน้ำตาไปเยอะไหมมุก
เหนื่อยมากค่ะ
เออ
ก็แบบระหว่างทางกว่าจะทำธุรกิจกว่าจะทำบริษัทนี้ขึ้นมาแบบเป็นแบบนี้ก็คือระหว่างทางมันก็แบบปัญหาเยอะแยะมากมายแต่เราก็แบบฝ่าฟันมาจนมีวันนี้ค่ะ
อืม
ที่เป็น
อืม
First EP ของเราแล้วค่ะ Rearrange the Series ค่ะ
อืมครั้งแรกที่ตัดสินใจเป็นเจ้าของค่ายมันลำบากใจขนาดไหน
ค่ะ ที่จริงก่อนหน้านี้มุกเป็น consult ก่อนแหละ
อ่า
ค่ะ ก็เหมือนให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบพอมุกว่างๆแล้วมุกก็รู้สึกว่าอยากทำโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าระหว่างทางที่เราเริ่มทำอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่เราคิดไว้หรอกค่ะแบบงานใหญ่
อืม
ๆ มันไม่มีทางทำมาง่าย ๆอยู่แล้วค่ะ จริงๆเราก็ทราบอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเจอจริงๆอ่ะมันก็รู้สึกหนักเหมือนกันแต่ทำได้
อืม
แล้วก็ขอบคุณที่
อืม
FRT คือพนักงาน รวมถึงน้องๆในค่ายอ่ะ
อืม
ประเสริฐ <laughs> เป็นเด็กดีแล้วก็แบบเพื่อนเพื่อนร่วมงานเราก็คัดมาแต่คนที่แบบเราทำงานด้วยกันได้ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ งานหนักแต่พวกเราไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เราถ่ายทอดงานแสดงให้กับน้องๆยังไงบ้างมุก
อ๋อถ่ายทอดการแสดงก็มีทั้งมุกทั้งพุทธที่ช่วยเหลือกันใช่ค่ะ
อ่า
ก็ช่วยสอนน้องๆพุทธน่าจะสอนเยอะกว่าค่ะ
อืม
ตัวมุกก็อาจจะช่วยดูเรื่องความสวยความงามอะไรเงี้ยหน้ากล้องค่ะ
อ่า เหมือนเรามีลูกเลยเนาะเออ
เหมือนมีลูกเหมือนเรียกว่าแบบ รับลูก <laughs> รับลูกเขามาเลี้ยงอย่างเงี้ยดูแลแบบตั้งใจดูแล
เออ เออ อืม
อยากให้ทุกคนดู EP 1 EP 1คือแบบว่า ดีมากๆมุก
มันทำให้หายเหนื่อยใช่ไหม
หายเหนื่อยค่ะภาคภูมิใจมากๆค่ะรวมถึง
เออ อืม
เดี๋ยวพี่ๆจะได้ฟังเพลงกันด้วยซึ่งเพลงก็มีทั้งหมดแบบ10เพลง
อืม อืม
เป็นเพลงดีๆ ทั้งนั้นเลย นี่ก็คือแบบเป็น DNA ของเรา เรื่องของเพลง เรื่องของแบบ วายนะความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ความวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างทางที่บอกว่าเสียน้ำตามันเกิดอะไรขึ้นอุปสรรคที่เราเจอ
อ๋อ มันไม่ใช่แบบ มันก็มีหลากหลายมันคือเรา
อืม ที่แบบเราไม่คิดว่าโอ๊ย งานเบื้องหลังเขามันเป็นแบบนี้หรออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ มันเป็นครั้งแรกแหละค่ะ หลาย ๆอย่างเราก็ไม่รู้
อ่า
หลาย ๆ ครั้งเราก็โดนหลอก หลาย ๆ ครั้งเราก็โดนโกง
เออ อืมอืมอืม
เราก็คือเราไม่เคยทำแต่ว่าแบบ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกก็เชื่ออย่างนั้น
อ่า มุกโดนหลอกเรื่องอะไรอ่ะ
โดนคือมันก็ไม่ขนาดหรอกอาจจะลง detail ไม่ได้ เพียงแต่ว่าการที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีก็จะมีใครที่แบบไม่พูดไม่หวังดีบางทีก็
อ่า
มาเสนอนู่นนี่นั่นให้เราทำซึ่งมันก็อาจจะเป็นการละลายเงิน
ก็อยู่ในขั้นตอนแจ้งความ
คือมันก็ แบบเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องแบบเป็นเรื่องหลังบ้าน
อืม อ่าร่วมงานกับฟุกเป็นไงบ้าง
พุทธใช่ไหมคะ
ใช่
ร่วมงานกับพุทธเนี่ยคล่องแคล่วมากเพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนว่าใครทำอะไร
อืม
แล้วก็เราเชี่ยวชาญคนละอย่างได้บอกว่าเขาก็จะไม่รู้ อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องการจัดการคน
อืม
ส่วนตัวมุกก็ไม่ได้ถนัดเลยเรื่องของ production อย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการเอาแบบความถนัดของสองคนมารวมกันแล้วก็ทำงานด้วยกันได้ดีค่ะจริงๆก็ไม่ได้หุ้นกับพุทธแค่คนเดียวก็จะมี
อา หลาย
พี่ลี่พี่ต้นด้วย
อา จริงๆหลายคนไม่รู้ว่าเราทั้งคู่สนิทกันสนิทกันแบบมากๆถึงขั้นแบบว่า
อ๋อมุกกับพุทธใช่ไหมคะ
ใช่มาลงเรือลำเดียวกัน
ที่จริงก็ <laughs> ที่จริงก็จริงๆจริงๆก็สนิทกันแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เริ่มจากว่าสนิทกันแบบ
อืม
มากขนาดนั้นแต่เราเห็นความสามารถของกันและกันแล้วเราคิดว่า
อา อา
ต่างคนต่างคุยงานรู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบมาร่วมงานกันค่ะ
อืม ถามถึงเรื่องเม็ดเงินหน่อยลงทุนไปเยอะไหมคะค่ายนี้
ค่ะอันนี้ก็สมมุกคนเดียวก็ประมาณหลักสิบแล้วค่ะ10
อา
ก็หลัก10 ล้านแล้ว
อืม
ก็ถือว่าแบบเป็นการลงทั้งแรงแล้วก็ลงทั้งเงินค่ะ
แต่เรื่องแรกเราก็ไม่หวังกำไรเราขาดทุนด้วยซ้ำเกิดอะไร
ใช่คือ อย่างเรื่องอย่างวันนี้ค่ะอีเวนต์วันนี้ที่เราจัดที่ละ299ที่ไม่เคยมีใคร
อืม
ทำแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนราคานี้คือเราก็ตั้งใจทำเพื่ออยากที่จะแนะนำให้กับ
อา
ทุกคนมาดู
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดมากค่ารถเท่าไหร่แล้วนู่นนี่นั่นแล้วยังต้องคิดค่าบัตรใช่ไหมคะ
อืม
First EP มันคือเขายังไม่รู้จักเราเลยแล้วยังไม่เคยดูสำหรับเรื่องนี้นักแสดงก็ใหม่หมดอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากจะเป็นราคาที่แบบว่าให้ทุกคนมาง่ายๆแล้วก็ปล่อยใจให้จอยอะไรเงี้ยค่ะก็หลายๆคนแบบ
อืม
เพิ่งเห็นราคาแล้วค่อยมาดูด้วยซ้ำว่ามันคือเรื่องอะไรฉันมาดีกว่าฉันมาดูเล่นๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราจะตกคนที่มาดูเล่นๆได้ค่ะเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม มันจะคุ้มค่าขนาดไหนคะสำหรับคนที่มาวันนี้
มุกก็เชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เออ
เราก็มีทั้งเพลงแล้วก็มีทั้งโชว์แล้วก็
อา เออ
มีหลากหลายมากให้ทุกคนได้ดูส่วนแบบ EP 1ของเราก็ได้หลายรสมากๆค่ะ
อืม อืม จริงๆในเรื่อง3ที่มันมีการ์ตูนมีซีรีส์มีคอนเสิร์ตไอ้
ค่ะ
project เนี้ยใครเป็นคนคิดมุก
ถ้าเป็นงานครีเอทีฟก็จะเป็นคุณคิดค่ะแต่ก็มุกก็ช่วยคิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เราทึ่งไหมว่าแบบเออมันเป็น part ต่อๆๆๆ
ทำได้มัน พุทธมันครีเอทีฟดีมากค่ะ
เออ
ก็เลยแบบเนี่ยทำให้มีการ์ตูนมาแล้ว จบ EP สุดท้ายของการ์ตูนแล้วกลายแล้วมาเริ่ม
อืม
EP 1ซีรีส์ทุกคนตรงเนี้ยก็เดี๋ยวแบบถ้าดู EP 1เสร็จแล้วก็กลับไปอ่านการ์ตูนกันเนาะมันก็จะได้ต่อกัน
อืม อา เด็กๆเด็กๆของเราในค่าย
ตอนนี้
เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงยากไหมหรอไม่ยาก
เออ
ทุกคนน่ารักแต่
ไม่ดื้อไม่ซน
ละคนทุกคนก็ไม่เหมือนกันตัวเราเองก็ไม่เหมือนใคร
อา
การที่เราจะคุยกับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนก็มีนิสัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราวิธีการเข้าหาของเราก็ต้องไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือต่างคนต่างปรับเด็กก็ต้องปรับให้เข้าหามุกด้วย
ใช่พวกเราต้องปรับเข้าหากันเพราะมุกก็ไม่ใช่คนที่ ดีที่สุดเก่งที่สุดเราต้องปรับเข้าหากัน
อืม อืม